สวัสดีครับ แฟนๆ ปีศาจแดงทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่เฟรดเดเลสฉบับวิเคราะห์เจาะลึก วันนี้เราจะไม่ได้มาแค่รายงานข่าว แต่จะมาขยี้ทุกประเด็นร้อนที่เกิดขึ้น ตั้งแต่การปิดดีลครั้งสำคัญจนถึงภารกิจต่อไปที่ท้าทายสโมสรภายใต้ผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไปเริ่มกันที่ประเด็นแรกที่น่ายินดีที่สุดกันก่อนเลยครับ เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับ ข่าวใหญ่ที่สุดในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือการที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดปิดดีลคว้าตัวไบรอัน เอ็มเบวโมได้สำเร็จ เราจะไปเจาะลึกทุกรายละเอียดของดีลนี้กันครับ ในที่สุดแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็บรรลุข้อตกลงกับเบรนท์ฟอร์ดได้สำเร็จ พร้อมกับตราประทับ Here we go จากฟาบริซิโอ โรมาโน รวมไปถึงเดวิด ออนสตีนจาก The Atlantic และก็ อี เอส พี เอ็น ได้รายงานตรงกันว่าข้อเสนอได้รับการยอมรับคือข้อเสนอฉบับล่าสุดที่มีมูลค่าเริ่มต้น หกสิบห้า ล้านปอนด์ และก็ add-on อีก หก ล้านปอนด์ รวมเป็น เจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์ หลังจากข้อเสนอก่อนหน้านี้ถูกปฏิเสธไป ฟาบริซิโอ โรมาโนได้เปิดเผยรายละเอียดสำคัญของสัญญาว่า เอ็มเบโมจะเซ็นสัญญาระยะยาว ห้า ปี จนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบ พร้อมออปชั่นขยายสัญญาอีก หนึ่ง ปี ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่สโมสรต้องการใส่ไว้โดยที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะมีการผ่อนจ่ายเงิน หกสิบห้า ล้านปอนด์ รวมทั้งหมด สี่ งวดนะครับ ด้าน Daily Mail เสริมว่านักเตะจะเดินทางไปสมทบกับทีมในช่วงปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาทันที ซึ่งจะทำให้เขาได้ปรับตัวเข้ากับแท็กติกของรูเบน อโมริมที่คาดว่าจะวางเขาและมาทิอุส คุนยาเป็นสองผู้เล่นหลังกองหน้าตัวเป้าในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง การได้ตัวเอ็มเบโมถือว่าเป็นการเสริมทัพที่ตรงจุดและเด็ดขาดของผู้บริหารแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นี่ไม่ใช่แค่การซื้อนักเตะ แต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงกลยุทธ์การทำงานที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง อย่างแรกก็คือการชัดเจนในการเจรจา ยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอ สาม ครั้งแสดงให้เห็นว่าพวกเขาต้องการนักเตะคนนี้จริงๆ แต่การที่ไม่ยอมจ่ายเกินกว่า เจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์ ก็เป็นการส่งสัญญาณว่ายุคของการยอมจ่ายทุกราคาได้จบลงแล้ว ผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมีเพดานที่ชัดเจนและจะไม่ยอมให้ใครโกงราคาได้ง่ายๆและสัญญา ห้าบวกหนึ่ง ปีคือโครงสร้างที่ชาญฉลาดครับ มันมอบความมั่นคงให้สโมสรในระยะยาว แต่ก็ยังมีความยืดหยุ่นในการตัดสินใจอนาคตของนักเตะในปีสุดท้าย นี่คือมาตรฐานใหม่ที่เราน่าจะเห็นบ่อยขึ้นครับ ต่อมาครับ นี่คือการซื้อเชิงแท็กติก เอ็มเบโมไม่ใช่แค่ปีก แต่เป็นผู้เล่นแนวรุกที่สารพัดประโยชน์ การมาของเขาและคุนย่าบ่งชี้ชัดเจนว่า รูเบน อโมริมต้องการผู้เล่นที่เข้าใจเกม สามารถเคลื่อนที่สอดสายและสร้างสรรค์เกมได้จากแผงสอง นี่คือการซื้อเพื่อตอบโจทย์แท็กติก ไม่ใช่แค่การซื้อเพียงแค่ชื่อเสียงเท่านั้น สรุปคือดีลนี้สะท้อนภาพของยูไนเต็ดยุคใหม่ที่ทำงานอย่างมีกลยุทธ์ มีวินัยทางการเงิน และมองไปที่การสร้างทีมตามปรัชญาของผู้จัดการทีมอย่างแท้จริงครับ และหลังจากการมาของเอ็มเบวโม่คำถามที่ตามมาทันทีคือแล้วใครจะมาเป็นกองหน้าตัวเป้า ภารกิจต่อไปของสโมสรได้เริ่มขึ้นแล้ว แต่ก็มาพร้อมกับเงื่อนไขที่ท้าทายอย่างยิ่งครับฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานอย่างชัดเจนว่าแผนต่อไปของยูไนเต็ดคือการเซ็นสัญญากับกองหน้าตัวใหม่ เพื่อมาแก้ปัญหาการจบสกอร์แต่ถึงยังไงก็ตามการเคลื่อนไหวครั้งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการขายนักเตะออกจากทีมได้เสียก่อนแหล่งข่าวจากหลายสำนักระบุตรงกันว่าสโมสรได้ขึ้นบัญชีผู้เล่นที่พร้อมพิจารณาข้อเสนอราวห้าคนนำโดยมาร์คัส แรชฟอร์ด จาดอน ซานโช อันโตนี อเลฮันโด กานาโช และไทเรล มาลาเซีย เหตุผลที่สำคัญคือสถานะทางการเงินของสโมสรที่ใช้เงินไปแล้วเกือบ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ และการขาดรายได้จากฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทำให้การระดมทุนจากการขายเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งยวดเพื่อไม่ให้ผิดกฎการเงินหรือว่า พี เอส อาร์ และนี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดของปรัชญาการบริหารของ INEOS ครับ นโยบายขายเพื่อซื้อไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรูอีกต่อไป แต่เป็นความจริงที่สโมสรต้องเผชิญ ผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังสร้างมาตรฐานใหม่ที่การใช้จ่ายต้องสมเหตุสมผล และผูกกับรายรับโดยตรง พวกเขาจะไม่ยอมให้สโมสรตกอยู่ในภาวะเสี่ยงทางการเงินเพื่อไล่ล่าความสำเร็จระยะสั้นอีกต่อไป การกระทำนี้แม้จะดูช้า แต่เป็นการสร้างรากฐานที่ยั่งยืน การปล่อยผู้เล่นชื่อดังอย่างแรชฟอร์ดหรือว่ากานาโช แสดงให้เห็นว่าไม่มีใครใหญ่ไปกว่าสโมสร ผลงานในสนามและทัศนคติจะเป็นตัวตัดสินอนาคต ไม่ใช่เพียงแค่ชื่อเสียงหรือสถานะเดิมๆ แต่ถึงยังไงก็ตามครับ นี่คือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุด เพราะในอดีตยูไนเต็ดมีปัญหาอย่างมากในการขายผู้เล่นที่ไม่อยู่ในแผนออกจากทีม ความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับกองหน้าตัวเป้าคนต่อไป จึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถในการเจรจาซื้อ แต่มันขึ้นอยู่กับความสามารถในการโละผู้เล่นส่วนเกินที่จะเป็นบทพิสูจน์ฝีมือที่แท้จริงของทีมผู้บริหารชุดนี้ครับ และเมื่อภารกิจล่ากองหน้าตัวเป้าเริ่มขึ้น ก็มีชื่อของเป้าหมายหลุดออกมาจากหลายสำนักข่าว เราจะมาวิเคราะห์กันว่าแต่ละรายมีจุดเด่นและความเป็นไปได้อย่างไร อย่างฟอเรนเพตเทนเบิร์กจาก Sky Sport เยอรมนีรายงานว่าชื่อของนิโคลัสแจ็คสันกองหน้าของเชลซีได้โผล่ขึ้นมาในลิสต์ของยูไนเต็ด ขณะที่ The Athletic ยังคงยืนยันว่าโอลลี่ วัตกินของแอสตันวิลล่าคือเป้าหมายที่ทีมชื่นชมมาตลอด นอกจากนี้ยังมีชื่อของดูซาน วลาโฮวิชและเบนจามิน เซสโกที่ถูกกล่าวถึงในบทวิเคราะห์ต่างๆว่าเป็นทางเลือกที่เป็นไปได้ ลิสต์รายชื่อทั้งหมดนี้ก็แสดงให้เห็นว่ายูไนเต็ดกำลังมองหาโปรไฟล์กองหน้าที่หลากหลายและยังไม่มีเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่ชัดเจน แต่เราสามารถแบ่งกลุ่มเพื่อวิเคราะห์ทิศทางได้ดังนี้ครับ กลุ่มแรกคือตัวเลือกในพรีเมียร์ลีกก็คือนิโคลัสแจ็คสันกับออลลี่ วัตกิน นี่คือกลุ่มที่เสี่ยงน้อยที่สุดในแง่ของการปรับตัว แจ็คสันอาจจะมีราคาที่เข้าถึงง่ายกว่า แต่ก็มีความเสี่ยงเรื่องความสม่ำเสมอในการจบสกอร์ ในขณะที่วัตกินคือของจริงที่พิสูจน์ตัวเองแล้ว แต่ค่าตัวก็มหาศาลและต้องเจรจากับคู่แข่งในลีกโดยตรง ทำให้ดีลนี้มีความซับซ้อนมาก ตัวเลือกกลุ่มต่อมาครับ นั่นก็คือซื้อต่ำขายสูงอย่างเช่นวลาโฮวิช เพราะว่ามันอาจจะเป็นการเดิมพันด้วยค่าตัวที่อาจไม่แพง แต่ก็มาพร้อมกับฟอร์มที่ตกลงไป และคำถามเรื่องทัศนคติ หากยูไนเต็ดสามารถปลุกเขากลับมาได้ นี่จะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามหาศาล แต่ถ้าล้มเหลวก็จะเป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าผิดหวัง และมากลุ่มสุดท้ายครับ นั่นก็คือการลงทุนเพื่ออนาคต เซสโก้คือการลงทุนในศักยภาพเพียวๆ เขามีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะเป็นกองหน้าระดับโลก แต่ก็ต้องแลกมาด้วยค่าตัวที่สูงลิ่วและต้องให้เวลาเขาในการปรับตัวและพัฒนาฝีเท้าอีกด้วย การตัดสินใจเลือกกองหน้าคนต่อไปจะเป็นตัวบ่งชี้ปรัชญาความเสี่ยงของ INEOS ได้เป็นอย่างดีครับ พวกเขาจะเลือกทางปลอดภัยกับผู้เล่นในลีก จะเสี่ยงกับผู้เล่นที่ฟอร์มตกแต่ราคาถูก หรือจะทุ่มเงินเพื่อสร้างดาวรุ่งดวงใหม่ คำตอบของคำถามนี้น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับทุกคน และนี่ก็คือทั้งหมดของการวิเคราะห์เจาะลึกในวันนี้ครับ จะเห็นได้ว่าทุกการเคลื่อนไหวของสโมสรในตอนนี้มีเหตุและผลและกลยุทธ์รองรับอยู่เสมอ น่าตื่นเต้นจริงๆครับ สำหรับทิศทางใหม่ของสโมสรเรา แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าใครคือกองหน้าตัวเป้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในตอนนี้ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทุกการวิเคราะห์ข่าวสารของทีมเรา สำหรับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ